การเขียนโปรแกรม code.org คอร์สที่ หนึ่ง บทที่ สิบสี่ ผึ้ง ลูป ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บทที่ สิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สิบสาม กิจกรรมค่ะ ไปเรียนรู้กิจกรรมที่ หนึ่ง กันเลยค่ะ เก็บน้ำหวานเพื่อมาทำน้ำผึ้งนะคะ เป็นคำแนะนำค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วให้คลิกที่ปุ่มตกลงค่ะ ผึ้งจะบินมาเพื่อทำการเก็บน้ำหวานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องค่ะ เสร็จแล้วทำการเก็บน้ำหวานหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ แล้วทำการทำน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ทดสอบการทำงานของโปรแกรมค่ะ ด่านนี้นะคะให้ใช้บล็อกทำซ้ำนะคะ ผึ้งจะเดินมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งค่ะ แล้วก็ใช้บล็อกทำซ้ำนะคะ เปลี่ยนเป็นเลขห้านะคะ โดยเดินมาทางขวานะคะ เสร็จแล้วให้ทำการเก็บน้ำหวานนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเดินไปข้างบนหนึ่งครั้ง และทำการผลิตน้ำผึ้งหนึ่งครั้งนะคะ ทดสอบการทำงานดูค่ะให้ใช้บล็อกทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ผึ้งจะเดินมาข้างซ้ายนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ สองครั้งนะคะ เสร็จแล้วทำการเก็บน้ำผึ้งนะคะ เสร็จแล้วทำการเก็บน้ำหวานนะคะ สามครั้งนะคะ ดูจำนวนตัวเลขตรงดอกไม้นี้นะคะ เปลี่ยนเป็นเลขสามค่ะ เสร็จแล้วเดินไปข้างหน้าข้างซ้ายอีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วทำการทำซ้ำในการทำน้ำผึ้งนะคะ ทั้งหมดสามรอบค่ะ ทดสอบการทำงานค่ะ ในกิจกรรมในด่านที่สี่ก็ใช้บล็อกทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ผึ้งจะเดินมา หนึ่ง สอง สาม ครั้งค่ะ แล้วก็ใช้บล็อกทำซ้ำมาทางซ้ายสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วจะเดินลงมาข้างล่างหนึ่งช่องค่ะ แล้วทำการเก็บน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเดินมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ และก็ทำการเก็บน้ำหวานอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดินลงมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ทำการเก็บน้ำหวานอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ มีลักษณะการทำงานซ้ำๆก็คือ ลงหนึ่งเก็บหนึ่ง ลงหนึ่งเก็บหนึ่งแบบนี้นะคะ เป็นสามชุดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้บล็อกทำซ้ำมา โดยทำซ้ำสามรอบค่ะ คือหนึ่ง สอง สามนะคะ เสร็จแล้วให้ทำอะไรนะคะ ก็คือเดินลงแล้วก็เก็บน้ำหวานหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ซึ่งการทำงานมีลักษณะเช่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะลดบล็อกลงนะคะ ส่วนนี้ก็ลบทิ้งไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้เดินไปทางขวาหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วทำการผลิตน้ำผึ้งสามครั้งนะคะ เราก็ใช้บล็อกทำซ้ำมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขสามค่ะ อ่า โดยทำน้ำผึ้งนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ คลิกที่ปุ่มเริ่มทำงานได้เลยค่ะ มาถึงกิจกรรมในด่านที่ห้านะคะ ก็จะใช้บล็อกทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ ผึ้งนะคะก็จะเดินมาทางขวาหนึ่งช่องค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเก็บนะคะ น้ำหวานสองครั้งนะคะ เดินขวาอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการเก็บน้ำหวานอีกสองนะคะ จะเห็นว่าลักษณะการทำงานนะคะ มีการทำงานซ้ำๆกันนะคะ เป็นชุดอยู่สองชุดแบบนี้นะคะ เราก็ใช้บล็อกทำซ้ำมาใส่ได้เลยค่ะ โดยทำซ้ำสองรอบนะคะ ยกตรงนี้มาใส่เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเดินมาทางขวาอีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเดินมาเสร็จก็จะทำการผลิตน้ำผึ้งสี่รอบนะคะ เราก็ทำซ้ำมาใส่นะคะ สี่รอบค่ะ ทดสอบการทำงานดูค่ะ มาถึงในด่านที่หกนะคะ ก็คือเป็นการใช้บล็อกทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่าผึ้งจะต้องเดินมาทางขวาหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เก็บน้ำหวานนะคะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เดินมาทางขวาหนึ่งครั้งนะคะ ทำการ ผลิตน้ำผึ้งหนึ่งครั้งนะคะ เดินมาทางขวาหนึ่งค่ะ เก็บน้ำหวานหนึ่งค่ะ เดินมาทางขวาหนึ่งนะคะ แล้วก็ ทำการผลิตน้ำผึ้งอีกหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราใช้บล็อกอยู่ทั้งหมดเก้าบล็อกนะคะ ทีนี้มาลองสังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะมีลักษณะของการทำงานซ้ำๆกันอยู่นะคะ เป็นจำนวนสองชุดค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้บล็อกทำซ้ำมาใส่นะคะ โดยทำซ้ำเป็นจำนวนสองรอบค่ะ เราก็ยกตัวที่ทำซ้ำมาใส่เลยนะคะ ที่เหลือเราก็ลบทิ้งค่ะ ตอนนี้เราจะลดจากเก้าเหลือหกบล็อกนะคะ ทดสอบการทำงานดูค่ะ มาถึงกิจกรรมในด่านที่เจ็ดนะคะ ผึ้งจะทำการเดินมาทางซ้ายนะคะ สองครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำการเก็บน้ำหวานค่ะ เมื่อเก็บเสร็จนะคะ ก็จะทำการเดินลงมาค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ โดยผึ้งเนี่ยจะมีการทำงานแบบนี้นะคะ อยู่สามรอบค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็เอาโปรแกรมทำซ้ำมาใส่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสามรอบค่ะ ต่อไปนะคะ พอเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ผึ้งต้องทำการเดินลงไปอีกหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการผลิตน้ำผึ้งอยู่สามครั้งนะคะ เราก็เอาทำซ้ำมาใส่เลยค่ะ สามนะคะ ทดสอบการทำงานของโปรแกรมดูค่ะ กิจกรรมในด่านที่แปดนะคะ ผึ้งจะทำการเดินลงมาหนึ่ง สองค่ะ เสร็จแล้วทำการเก็บน้ำหวานหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดินไปทางขวาหนึ่งค่ะ เดินลงมาสองนะคะ ทำการเก็บน้ำหวานหนึ่งค่ะ แล้วก็จะทำการเดินไปทางขวานะคะ ต่อไปนะคะ ทำการเก็บน้ำหวานค่ะ สี่รอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใส่เลขสี่ค่ะ แล้วก็เดินไปทางขวาอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการผลิตน้ำผึ้งหกครั้งนะคะ ลองทดสอบการทำงานดูค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าจะใช้บล็อกเยอะเกินไปค่ะ เรามาลองอีกครั้งนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ใช้ สิบสี่ บล็อกใช่ไหมคะ ตอนนี้เราลองมาพิจารณาดูนะคะ ว่าบล็อกของเราเนี่ยไปซ้ำตรงไหนนะคะ อ่ะ เราลากออกมาก่อนนะคะ จะเห็นว่า ส่วนนี้นะคะ จะเป็นบล็อกที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้บล็อกทำซ้ำนะคะ โดยทำซ้ำ หนึ่ง สอง นะคะ เป็นจำนวนสองครั้งค่ะ เอาอันนี้มาลากมาใส่เลยนะคะ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปได้เลยค่ะ และส่วนที่เหลือก็นำมาต่อเลยนะคะ เมื่อกี้จาก สิบเอ็ด เมื่อกี้จาก สิบสี่ บล็อกนะคะ ก็จะลดเหลือลง สิบสี่ บล็อกค่ะ ทีนี้เราลองมาดูการทำงานนะคะ ว่าจะสามารถทำงานได้ถูกต้องเหมือนกันไหมนะคะ คลิกที่ปุ่มเริ่มค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ กิจกรรมในด่านที่เก้านะคะ ผึ้งจะมีการเดินไปทางซ้ายค่ะ หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บน้ำหวานนะคะ เดินมาอีกหนึ่ง เก็บน้ำหวาน เดินอีกหนึ่ง เก็บน้ำหวาน หนึ่ง เก็บน้ำหวาน หนึ่ง เก็บน้ำหวานนะคะ เป็นจำนวนซ้ำๆแบบนี้อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบนะคะ เราใช้ทำซ้ำมาใส่เลยค่ะ เป็นจำนวนห้ารอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะเดินขึ้นไปด้านบนหนึ่งค่ะ เดินไปด้านบนหนึ่งแล้วก็ทำการ ทำน้ำผึ้งหนึ่งครั้งค่ะ โดยจะทำซ้ำแบบนี้จำนวนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบค่ะ เราก็ใช้ทำซ้ำมาต่อเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ห้า ครั้งแบบนี้ค่ะ ลองทดสอบการทำงานดูนะคะ ไปต่อเลยค่ะ มาถึงกิจกรรมในด่านที่สิบนะคะ ผึ้งจะทำการเดินขึ้นไปด้านบนค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการ เก็บน้ำหวานนะคะ เก็บทั้งหมดสิบครั้งค่ะ ต่อไปก็จะเดินขึ้นไปหนึ่งค่ะ แล้วทำการเหมือนเดิมนะคะ เก็บน้ำหวานสิบครั้งค่ะ เดินขึ้นไปอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการผลิตน้ำผึ้งค่ะ สิบครั้งนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการ ผลิตน้ำผึ้งนะคะ เป็นจำนวนสิบครั้งค่ะ ในนี้นะคะจะเป็นทั้งหมด สิบสามบล็อกพอดีค่ะ ทดสอบการทำงานดูนะคะ ต่อไปในด่านที่สิบเอ็ดค่ะ ผึ้งจะทำการเดินขึ้นไปหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเก็บน้ำหวานนะคะ เดินขึ้นไปอีกหนึ่งนะคะ ผลิตน้ำผึ้งค่ะ โดยลักษณะการทำนะคะ จะซ้ำๆกันอยู่แบบนี้นะคะ เดินขึ้นไปหนึ่ง เก็บน้ำหวาน เดินขึ้นไปหนึ่ง ผลิตน้ำผึ้งนะคะ ทำซ้ำๆแบบนี้อยู่ทั้งหมด สามชุดนะคะ เราก็จะเอาทำซ้ำมาใส่เลยค่ะ เป็นเลขสามนะคะ ลองทดสอบการทำงานของโปรแกรมดูค่ะ ในด่านนี้นะคะ ด่านที่สิบสองค่ะ ผึ้งจะทำการเดินลงมาข้างล่างหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วเดินไปทางซ้ายค่ะ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ทำการเก็บน้ำหวานค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ทำซ้ำๆอยู่แบบนี้นะคะ อ่า เดินลง เก็บอยู่แบบนี้สามรอบค่ะ เราทำซ้ำมาใส่นะคะ สามรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูรอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายจะเป็นการ เดี๋ยวเราลองทดสอบการทำงานของโปรแกรมดูก่อนนะคะ ได้ถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปผึ้งจะต้องเดินลงมาหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ทำการทำซ้ำในการ ผลิตน้ำผึ้งนะคะ เป็นจำนวนสามรอบค่ะ ลองทดสอบการทำงานของโปรแกรมใหม่นะคะ ในด่านที่สิบสามนะคะ เป็นการจับคู่บล็อกค่ะ อ่า เราก็จะมาดูนะคะว่า คำสั่งทำซ้ำสี่ครั้งนะคะ โดยทำการเก็บน้ำหวานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ลากมาใส่เลยค่ะ ต่อไปทำซ้ำสามรอบในการเดินขึ้นไป ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปทำซ้ำห้ารอบโดยการผลิตน้ำผึ้งค่ะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ สุดท้ายนะ สุดท้ายนะคะทำการ เดินไปทางขวาห้ารอบค่ะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มส่งได้เลยค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะเป็น โบนัสเลเวลนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปทำได้เลยค่ะ มีอยู่สองอันนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำกิจกรรมในบทเรียนที่ สิบสี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ